สวัสดีครับ วันนี้ขอ present เครื่องวัดสายตาแบบอัตโนมัตินะครับ เครื่องนี้เราจะสามารถเป็นการวัดค่าสายตาสั้นยาวเอียงแบบอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เรามาดูเริ่มจากการเปิดเครื่องนะฮะ การเปิดเครื่องด้านข้างนี้มันมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เราก็เปิดสวิตช์ไปนะฮะ ตอนนี้เครื่องเริ่มทำงานแล้ว ทำงานที่หน้าจอนะครับ หน้าจอเริ่มทำงานแล้วนะฮะ โอเคเนี่ย พร้อมทำงานแล้ว ตอนนี้เรามาดูสัญลักษณ์บนหน้าจอก่อน อันนี้ REF refraction นะครับ ก็คือค่าสายตานะครับ อันนี้เป็นการวัดสายตาแบบแมนนวลนะครับ แล้วตัวนี้ delete เป็นการลบข้อมูล วัดสมมติวัดเสร็จแล้วก็ทำการลบข้อมูลก็กดตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เลนสัญลักษณ์คือเลน LL ก็คือคนไข้ที่มีการผ่าตัดต้อกระจกมาแล้ว ก็ให้กดตรงนี้นะครับ เพื่อค่าจะได้แม่นยำมากขึ้น ตรงนี้ vertex distance นะครับ ก็คือค่า vertex distance ก็คือค่าระยะทางระหว่างกระจกตาถึงเลนส์แว่นตานะครับ ส่วนตรงนี้เป็น step การวัดจะลงท้ายด้วย 25 นะครับ ผลการวัดค่าออกมาเนี่ยจะลงท้ายด้วย 25 นะฮะ ตัวนี้สัญลักษณ์นี้เป็นการบอกว่าขณะนี้เราวัดตาขวาของคนไข้อยู่ R คือขวา ลองเลื่อนไปนะฮะ เห็นไหมจะเปลี่ยนเป็น L คือซ้ายนะครับ ก็คือขณะนี้วัดตาซ้ายของคนไข้นะครับ ตัวนี้คือ print เครื่อง print นะฮะ ก็คือกดตัวนี้มันก็จะทำการ print นะครับ ตัวนี้เป็นการเมนูเข้าเมนูการตั้งค่านะฮะ ตัวนี้คือสัญลักษณ์ว่าเนี่ยตาขวาอยู่ R คือค่า R คือตาขวาอยู่ ค่า refract เป็นค่า refract บ่งบอกว่าขณะเนี้ยไม่ใช่ตาขวานะ เป็นวันบ่งบอกว่าตอนนี้ค่าวัดค่า refract อยู่ครับ ลองกดเข้าเมนูนะครับปั๊บนะฮะ กดเข้าเมนูก็คือว่า อันนี้คือการตั้งค่าแบบ standard พื้นฐาน ทั่วไปที่ใช้นะฮะ เราอาจจะจำข้อมูลนี้ไว้ นี่คือการตั้งค่าแบบ standard นะครับ ทีนี้มาดูอีกหน้าหนึ่งนะครับ หน้านี้ฮะ อันนี้ก็คือค่า standard ที่ตั้งกำหนดไว้เหมือนกันนะครับ ก็ตั้งแบบนี้ได้เลย คราวนี้ลองกดมานะครับ คราวนี้ดูกัน อันนี้เป็นการบ่งบอกว่าวัดแบบออโต้นะฮะ แต่ดูการวัดนะครับ เริ่มต้นดันเครื่องเข้าไปข้างหน้า แล้วเราจะเห็นกากบาท กากบาทขอให้ เลี้ยงให้อยู่ในสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เลี้ยงให้อยู่ในสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วพออยู่ในสี่เหลี่ยมเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นลูกศรชี้ขึ้น ให้เราเลื่อนไปข้างหน้า เลื่อนตัวเครื่องไปข้างหน้า ให้ลูกศรชนสีขาวเสร็จปุ๊บเราก็หยุดนะครับ แล้วเครื่องจะวัดเองอัตโนมัติเลย นะฮะ พอเสร็จแล้วไปวัดตาซ้าย เลื่อนไปวัดตาซ้ายนะครับ เลื่อนไปฮะ แล้วก็ เริ่มการวัดตาซ้ายนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือวัดตาซ้าย เพราะฉะนั้นวัดเสร็จปุ๊บ เครื่องปริ้นจะปริ้นออกมาให้เลยเนี่ยเห็นไหมครับ อันเนี้ยจะทำการปริ้นออกมาให้เลย ตอนนี้เครื่องตัวนี้ข้อควรระวังนิดนึงก็คือ มาดูตรงนี้นะครับ ห้ามเอานิ้วแหย่เข้าไปข้างใน เพราะว่าข้างในมันเหมือนมีเลนส์อยู่ มันจะทำให้ เลนส์ตรงนี้มีรอยมัน นะครับ พอมีรอยมันค่าก็จะผิดเพี้ยนไป เยอะ แต่การทำความสะอาดเมื่อมีรอยมันก็ใช้ ผ้าเช็ดแว่น ที่ดีๆหน่อยทำความสะอาดได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาแต่ต้องเช็ดแบบระมัดระวังหน่อยนะฮะ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่ให้มีรอยขีดข่วนบริเวณนี้ อันนี้คือข้อควรระวัง ข้ออื่นก็ไม่มีอะไรก็ นอกจากนั้นคือเป็นการทำความสะอาด ตัวเครื่องแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น อันนี้คือวิธีการใช้และการดูแลรักษาของตัวเครื่องวัดสายตาแบบอัตโนมัตินะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ